เฮ้ย สมแล้วที่เป็นคนของตระกูลช่างกวน พรสวรรค์ไม่ธรรมดาเลย <laughs> เฮ้ย นี่ข้ายังคงยึดติดอยู่อีกอย่างนั้นเหรอเนี่ย ตอนนี้เองตันไห่ของข้ามันใหญ่มากเกินไป มันช้าและยากที่จะทะลวงขึ้นไปได้ สามชั่วโมงต่อมา เออเฮ้ย เออเออ เฮ้ย ในที่สุดก็ทะลวงขั้นมาได้สักที เฮ้ย ไม่ง่ายเลยจริงๆนั่นเนี่ย เฮ้ย ฮ่า โอ้โอ้นั่นมันทะลวงขั้นรอบสองอย่างนั้นเหรอ ทะลวงขั้นอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย เก้าชั่วโมงต่อมา เอ๊ะ เอ้ย เอ๊ะเอ้ย
เออเออ
เออ
อา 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 ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่
เฮ้ย
ระดับพลังของข้าคืออย่างที่แท้จริงทะลวงไปถึงสี่ขั้นแล้วอย่างน้อยฐานพลังในระดับอย่างที่แท้จริงของคนอื่นควรจะทะลวงไปถึงระดับแปดแล้วแต่เขาก็ยังช้ากว่าข้าอยู่ดี เออเออ แปลกมากมันแปลกมากจริงๆด้วย ฮะหา
เฮ้ย รู้สึกโล่งยังไงก็ไม่รู้แฮะ
เออนี่มันอนาคอนดาเออเออ เออ
<laughs> ของเราใหญ่ละสิ เจ้าดูข้าได้ตามที่ต้องการเลยนะ งั้นข้าขอดูเจ้าบ้างจะได้ยุติธรรมนะ ไหนๆขอดูหน่อย
เฮ้ยหุบปากเหม็นเน่าของเจ้าไปได้เลยจะบ้าโรคจิต
เหล่าสหายตระกูลผู้บ่มเพาะช่างกวน เดินทางมาจากแดนไกล ช่างพบเจอได้ยากเสียจริงๆ เออท่านยางตาอยู่ข้ามาที่นี่เพื่อมาขอร้องอะไรบางอย่าง ขอร้องอย่างนั้นเหรอ สหายตระกูลช่างกวน พูดมาได้เลย เฮ้ย ข้ามาที่นี่เพื่อมาเฝ้ารอดูการประลองระหว่างสามสำนักใหญ่ แต่คุณหนูสามของตระกูลช่างกวนยูเออซุกซนมาก ออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนนี้เรายังไม่ได้ข่าวข่าวเธอเลย ที่นี่คือเขตของเฮิงหยวน หวังว่าท่านยางตาอยู่จะส่งกำลังคนออกไปค้นหา พวกเราตระกูลช่างกวนจะขอบคุณเป็นอย่างมาก เออ แล้วคุณหนูของตระกูลช่างกวนหายไปตอนไหนล่ะฮะ เออ ก็คงจะเป็นตอนที่อยู่แคว้นเจ้านะขอรับ
หาแคว้นเจ้าอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้สมุนไพรวิญญาณล้ำค่าถูกใส่เข้ามาข้างในนี้น้อยลงเรื่อยๆแล้ว หา แล้วมันยังไงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่ใกล้ถึงเวลาที่เราจะสู้กลับแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการหลอมเม็ดยา กลืนแก่นแท้โลหิต หลอมรวมจิตวิญญาณของเด็กทารก ในช่วงการหลอมจิตวิญญาณนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเราจะหนีออกไปยังไงล่ะ นั่นไงมันมาแล้ว
อ่ะอ่ะเฮ้ย รีบๆทำอะไรเร็วเข้าสิข้าข้าไม่ต้องการที่จะหลอมวิญญาณเข้ากับเด็กเอ่อทารกพวกนี้นะเอ่อข้า
เออเอ้ยข้าข้าก็ใช่ว่าจะอยากซะหน่อย แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม เออเอ้ย ถ้าพวกเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าก็จะได้รับความยุติธรรมเออ <laughs> เฮ้ย ยาเกินแก่นแท้โลหิตของข้าในที่สุดในที่สุดก็ออกมาแล้วข้าจะกลายเป็นยอดนักปรุงยา ระดับพลังของข้าจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแน่นอน <laughs> เอ้ยตันเฉินเจ้าขับไล่ข้าออกมาจากเมืองตันเฉิงเฮ้ย เจ้าคงไม่คิดว่าข้าจะยังคงมีชีวิตอยู่สินะ คอยก่อนเถอะข้าจะทำให้เจ้าต้องชดใช้ด้วยความทุกข์ทรมาน และสูตรยาพันอมตะก็ต้องเป็นของข้าด้วย
ยะเหย่เชิญต้องรออีกนานแค่ไหน ข้าข้าทนไม่ไหวแล้วนะ
โอเค ถ้างั้นตอนนี้แหละ